สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ พามากินขนมจีนแกงแกงไก่ นี่ค่ะ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะคะ มีตีนไก่ด้วยนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ เต็มจานเลยนะคะ ต้องเอ่อขออภัยนะคะ เพราะว่าเจ๊เล็กห่างได้ห่างหายไปนานนะคะ ทั้งทำคลิปอาหารและก็คลิปกินไม่มีเลยนะคะ เพราะว่า เจ๊เล็กไม่สบายนะคะ แล้วก็ พักรักษาตัวอยู่เป็นเดือนเลยค่ะ เป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มทยอยทำกับข้าวแล้ว ทำเมนูง่ายๆก่อนค่ะ เพราะว่าเจ๊เล็กก็ยังกิน กินอาหารที่เป็นแบบรสจัดไม่ได้นะคะ ก็ทำเป็นเมนูจืดๆ เมนูง่ายๆ ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันบ้างแล้วนะคะตอนนี้ก็พอมีคลิปกินบ้างนะคะ คิดถึงค่ะ <laughs> วันนี้ก็เลยมากินขนมจีนแกงไก่ให้ให้ดูนะคะ พามากินอร่อยค่ะ เนี่ยไม่ต้องเติมอะไรเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ นี่ค่ะมีตีนไก่ด้วยนะคะ เปื่อยมากตีนไก่นะคะ อันนี้เจ๊เล็กก็ซื้อเขานะคะ สั่งเขามา เพราะว่ายังทำ <laughs> สุขภาพยัง ไม่ค่อยหายดีนะคะ ยังทำอะไรที่ ยุ่งยากที่มันหนักๆไม่ได้นะคะ ก็ทำง่ายๆ แต่วันนี้นึกอยาก กินขนมจีนนะคะ ก็เลยสั่งเข้ามาเป็นขนมจีนแกงไก่นะคะ มีเลือด มีเนื้อไก่ แล้วก็มีตีนไก่ด้วยนะคะ เปื่อยยุ่ยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กินอร่อย <coughs> รสชาติก็กลมกล่อมกำลังดีนะคะ เค็มนิดๆหวานหน่อยๆนะคะ ไม่มันจนเลี่ยนนะคะ อันนี้ก็สั่งเขามามาส่งถึงบ้านก็หลายสิบหน่อย หกสิบบาทนะคะ เพิ่มตีนไก่อีกเป็นยี่สิบบาทค่ะ ก็แปดสิบบาท มาส่งถึงบ้านก็ เนาะ <coughs> สมัยนี้ เอ่อ ได้ความสะดวกสบายเสร็จแล้วก็แพงหน่อยก็ไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ มันก็ยังถูกกว่าที่เราจะขับรถออกไปซื้อเอง หรือไปนั่งกินตามร้านอาหารเนาะ เนี่ยค่ะ เจ๊เล็กก็กินขนมจีน ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า แต่พยายามจะกินให้หมดนะคะ เพราะอร่อย อร่อยมากเนี่ยเลือด เลือดเยอะเลยค่ะ ถูกใจเจ๊เล็กตรงเลือดเยอะเนี่ยค่ะ เลือดเยอะแล้วก็ตีนไปตีนไก่เปื่อยยุ่ยดีจังเลย เหมือนละลายในปากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็กินขนมพามากินขนมจีน อ่าค่ะขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะคะ อย่างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ ให้กำลังใจเจ๊เล็กหน่อย ขอกำลังใจเจ๊เล็กหน่อยนะคะอ่าวันต่อๆไปเจ๊เล็กจะทำกับข้าวอะไร เมนูอะไรให้ชมนะคะ แล้วก็จะพาไปกินอะไรไปชมไปกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยชิมอะไรที่มันอร่อยอร่อยก็ติดตามกันได้นะคะ ช่วงนี้เจ๊เล็กก็จะพยายามมาพบกับ เอฟ ซี ทุกท่านให้มาก